ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้คุณยายได้กล่องของขวัญจาก พ่อนาคด้วยนะคะ วันนี้ได้กล่องแล้วเก็บ เงินโปรยทานก็ได้กี่อันนะเมื่อกี้มาถึง10 อัน <laughs> นี
เดียว่
เรามาแกะดูนะคะ ว่าคุณยายได้อะไร
เราแบบโทรมา
กล่องของขวัญ
แต่ขนาด
แกะดูมาลุ้นด้วยกันนะคะ แกะยาก
หลักไอ้บริการจิตโกโกตู้หลัก
โอ้ กินไหมเตี๋ยว
เอาหมอโอ้
มันคือข้าวทิพย์
ก็เราประสานเพียงตะโก ข้าวทิพย์ดู
นะคะ เนี่ยบอกวันอันนั้นคุณแม่ FC นะคะ
ข้าวทิพย์ เออเนี่ยของคนอ่ะ
แน่นะแบ่งน้องๆกินไหม
การละแม่บนเนี่ย
กินไหม
เดี๋ยวไอ้บะ
กินเป็นไหมปอ
นี่ไอ้ตาบะ
กินเป็นไหม
แม่ประสานเพียงตะโกเนี่ย อีแน่มาบุก
นี่คุณยายไปกินนะคะ กินกับคุณยายต้องแบ่งกันสองคนนะคะ
เนื้ออะเตียวตะโกตังเลือดอันนี้เลือดเนื้อ
จะมีอยู่สองชิ้นนะคะ กล่องหนึ่งมีสองชิ้น
เนี่ยน้องมันยืนไปมาเต็ง แล้วบรู้สึกอีอ่ะ
กินข้าวทิพย์ไหม
ฮะ
กินข้าวทิพย์เต๋
จ้ากันวันละมังเลย
จ้ะ
แล้วเพียงเงินเราเรียนตอนลืมไหมนะ
เอา แบ่งกันอ่ะนี่ทิพย์รักไอ้เต๋
อันน่ะ
อ่ะแบ่งกันอ่ะ
อันนั้นเพียงเงินที่เรียนตอนลืมไหมนะ
แบ่งกันไม่หมดข้าวทิพย์นะคะวันนี้
เทคนิคสุรินทร์นี่เป็นบอก เออ
จ้ะ
แล้วก็มาคือเรือเนาะ เป็นโอ้ยชน ไอ้กระบอกที่แต่เราลือแต่ลือคัน
แบ่งกันนะคะ
นาทีความมือนะ
เก็บ เงินวันนี้เก็บเงินโปรยทานแล้วก็
ไอ้ถ้าสมมติจีบมือ
เหนื่อยมากวันนี้ได้ของขวัญก็พอดีเลยค่ะได้
เออ อ่ะแม่หัวหน้าจ้าแม่ แต่ถ้าเราเรียนต่อกูเซมบิดอันตก
กินข้าวทิพย์ เอาไหม เอาเด็กๆกินไม่เป็นนะคะมีแต่คุณยายคนแก่กินเป็นนะคะ
นัด นัด ทำให้แบบเรียนกูเซมบิดเทอมปิดเทอมแล้วก็ที่สมัครโปรเซสเทอมกูเฉลี่ยได้บึ้นดีวะ
มันแหลมวิ่งจ่าก็จ้าก็แน่วิ่งจ่า
เด็กกินไม่เป็นนะคะ
ถ้าแบบฮอโมกว่า
เขาไม่ชอบเขาจะชอบกินลูกอมทุเรียนนู่นแหละ
ที่นะ เอามาวางเซอร์วิสแล้วก็
นี่คุณยายบื้น
ตีต่อกว่าเทคนิคบึ้นอ่ะ
เอาเพียงคุณยายขอบคุณ
ของอร่อย
FC ทุกท่านนะคะ ที่ส่ง
เราลาเรามันอยู่ที่
ของขวัญมา
ลาลองมา
กับงานบวชของ
เออก็น้องเก็บก็กับย้ายไปอ่ะ
หลวงพ่อเสือนะคะ
แค่เราบัทันอีสมัครไอ้
คุณยายได้ข้าวทิพย์กินแล้วนะคะ
แล้ว
กินแล้วก็
ไอ้บืนที
จะมีพลังมี ร่างกายแข็งแรงที่จะเลี้ยงช้างต่อไปนะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ